สวัสดีครับ มิงกลาบาคำยา อาหารค่ำวันนี้ ยะสะ หมูทอด แวตตาจ่อ หมูทอด แวตตาจ่อ ไข่ทอด จัดอุจ่อ ไข่ทอด จัดอุจ่อ น้ำปลา งันบยาเย งยกตีพริก งันบยาเย น้ำปลา น้ำปลา งยกตีพริก ทมินปูปูแน่ ซาหยิน อายานอายาตาชีบาแด ถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากครับ